ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Toys R Us นะครับผม Central World นะวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเป็นงานของไดโนเสาร์นะครับเป็นงานของ Jurassic World นะครับผมไม่ว่าจะเป็นภาค Camp Cretaceous หรือว่าจะเป็นภาค World นะครับแล้วก็เป็นภาค Dominion ตรงนู้นด้วยนะครับวันนี้จะมาไม่เชิงตำราของเล่นนะครับแต่ว่าจะพามาดูของเล่นว่าจะมีตัวอะไรกันบ้างนะนี่ซึ่งโอ้โหบอกตรงฮะอยากได้ทุกตัวนะครับผมนี่ อยากได้เว้ยเฮ้ยแบบอยากได้จริงๆอ่ะนี่ก็เป็น Scorpius Rex นะครับผมโอ้โหราคา 1,695 บาทนี่ อยากได้ว่ะแต่แบบมันแพงนิดนึงนะครับผมมันยังไม่เซลล์นี่ มีเป็นเจ้า Baryonyx นะครับชื่อ Chaos แล้วก็จะมีเป็น Limbo นี่โหนี่จะเป็นของ Camp Cretaceous นะครับมี Spino ด้วยนี่ แล้วก็นี่จะเป็น Darius นะครับผมเกนจิอ่ะ Brooklyn นี่ 2,100 บาท Spino อยากได้ว่ะก็จะมีเป็น T-Rex โอ้โหนี่ T-Rex T-Rex นี่เนี่ยเป็น T-Rex ในเกาะที่เด็กๆไปติดกันนะครับผมตัวนี้น่าใช่นะแล้วก็จะมีไปนี่คาคาวดอนโตนี่คาโนซอรัสโตโร่ก็มีนะครับ โมซาซอก็มีอยากได้ว่ะแต่แบบผมน่าจะไม่ได้ซื้อนะครับพาทุกคนมาดูว่ามันจะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับนี่อันนี้สวยมากอ่ะเป็นอโลซอรัสนะครับผมของโดมิเนียนซะด้วยคือแบบ detail สวยมากนะครับผมบอกตรงๆเลย มีเป็นอะไรดูด้วยนะครับตรงนี้นะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยกล้าถ่ายเท่าไหร่เพราะว่ากลัวเขาจะหันมาด่าเรานะครับ ไม่เป็นไรนี่อันนี้ นี่ T-Rex นะครับผมตัวใหญ่มาก มีคนเดินมา 4,500 โหใหญ่จริง ใหญ่มากใหญ่มากนี่โหมีคนเดินมาด้วยนี่ก็จะเป็น Ember Collection นะครับผมมีประมาณนี้ นี่เป็น Raptor ของ Jurassic Park ภาค 3นะครับรูป T-Rex ก็มีนะครับ 1,999 โอ้โหแพงเหมือนกันนะอันนี้ถูกหน่อย750นะครับแล้วก็นี่ตัวใหญ่ข้างบนนี่โหนี่สเกลเท่าไหร่ไม่รู้นะครับก็อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของ Dominion นะครับนี่ ที่มันออกมาวางจำหน่ายใหม่นะครับผมประมาณนี้ แล้วนี่จะเป็นแบบ งานทั่วไปธรรมดานะ999999นะครับซึ่งนี่กิกาโนโตซอรัสครับทุกคนตัวโคตรใหญ่อะราคา 6,200 บาท ใหญ่จริงๆว่ะ ดูเทียบมือผมโคตรใหญ่เลยนะครับมีเป็นตัวอะไรวะเนี่ย Scorpiovenator นะครับนี่เป็นในพวกนี้ โอ้โหนี่เป็น new เลยนะครับสินค้าใหม่แองกิโลก็มี นี่อยากได้วะ นี่แล้วก็มีเป็น ไทแรนโนซอรัสเล็กนะครับน่าจะเป็นเล็กซี่เปล่าตัวนี้โอ้โหตัวใหญ่จัด 6,150 ถูกกว่า50 บาทแล้วก็มีเป็นเทริซิโนก็มีนี่เทริซิโนนะครับผมเล็บยาวจัดเหมือนผมเลยนะครับนี่เป็นนี่ตัวนี้นะครับผมนี่แล้วก็อโลนะครับผม detail ดีมากผมบอกตรงๆเลย คือชอบ detail มันมากเลยนะดูดิดูหัวดิ แต่ว่า 2,595 ก็วางก่อนนะครับ นี่กิแกโน แล้วก็มีทีเร็กข้างบน นี่ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็นี่สิ่งที่อยากได้มากที่สุดคืนนี้นะครับ จะเป็นพวก Ember Collection นะครับผม Baryonyx ราคา 1,695 บาทนะครับผมนี่ คือมันเป็นงานที่มีจุดขยับด้วย แบบโคตรอยากได้เลยแต่ว่านะก็ต้องเอาไว้ก่อนนะครับผมนะแค่มาดูตัวจริงก็ดีใจแล้วนะครับผมแล้วก็มีเป็นพาราซอนะครับผมโอ้โหเยอะจริงๆนะครับตรงนี้นะมีหน้ากากด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกอันนึงจะเป็นทางด้านของเลโก้นะครับผมนะตรงนู้นเลยเดี๋ยวเดินไปกันดีกว่านะครับ จริงๆไม่ค่อยกล้าถ่ายนะเพราะว่าคนก็เยอะแล้วก็กลัวพนักงานมาด่าด้วยนะครับผมนี่ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลเวิลด์นะเฮ้ยอ๋อไม่ใช่ตัวนี้ นี่ตรงโซนเลโก้นะครับจะเป็นเลโก้ของ Jurassic World หมดเลย นี่จะมีเป็นกล่องนี้นะครับผมโอ้โห T-Rex นะครับผม T-Rex กับ Atrociraptor นะ Dinosaur Breakout นี่มีกล่องเล็กกล่องใหญ่นะครับกล่องใหญ่สุดก็นี่ มีนี้ด้วยนะครับแล้วก็นี่ Giganotosaurus กับ Therizino นะครับผมเท่าไหร่วะเนี่ย5,800 5,810 บาทโอ้โห แต่ว่ากล่องใหญ่มากเลยนะอยากได้วะ ไทรเซราทอปก็มี ประมาณนี้ เป็นว่านะครับผมสรุปเลยก็ทุกตัวก็อยากได้หมดนะครับแต่ว่าไม่มีตังค์นะคือแบบมันแพงมากๆนะครับแต่ว่าในอนาคตมีโอกาสก็จะซื้อมานะครับเมื่อกี้เงียบไปก็เพราะว่ามีคนเดินมานะครับไม่กล้าจะพูดยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับพาทุกคนมาดูเฉยๆนะครับเสียดายที่ดูเลโก้ไม่ทันจบนะครับเพราะว่าคนเดินมานะตอนนี้ก็อยู่ในโซน บาร์บี้นะครับนี่มันถ่ายคลิปก่อนยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับทุกคนฝากด้วยนะครับผมสวัสดีครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะบ๊ายบาย